สวัสดีชาวโซเชียล หัวกลมชงกาแฟครับ เช้านี้เราเป็นกาแฟบลูคอฟกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราวันนี้เราจะชงด้วย mokapot นะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีนมด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะกินกาแฟเอสเปรสโซ่ mokapot กัน โอเค สักครู่นะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ เราก็ชั่งกาแฟกันก่อนครับโอเค ได้กาแฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปบดกัน โอเค ได้กาแฟมาแล้วนะครับ เราก็เตรียมมาบดกันเลย กาแฟบดสดยามเช้าครับ โอ้ ตอนนี้บดง่ายนะ โอเค เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวเราขอขออนุญาตบด โอเค ผมต้มน้ำไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้น้ำมันร้อน เวลาที่เราต้ม mokapot มันจะได้เดือดได้เร็วนะครับ เราก็เติมน้ำลงไป อย่าให้เลยวาล์วนะครับ จะเห็นว่ามีมีวาล์วอยู่ด้านใน โอเค เติมน้ำร้อนแล้วนะครับ นี่แล้วก็ใส่กลวยลงไป แล้วก็แน่นอนครับ ก็กาแฟที่เราบดไว้เมื่อเช้าใส่ลงไปเลย ก็เกลี่ยๆมันหน่อยนะครับ ให้มันพอดี อย่าเทมแรงมากนะครับ ถ้าเทมแรงมากเดี๋ยวมันจะกาแฟมันจะไม่ออกโอเค แทมนิดหน่อยครับ แล้วก็ประกอบนะครับ อย่าลืมนะครับ มันเป็นน้ำร้อนก็ระมัดระวังนิดหน่อยโอเค ปิดให้สนิทนะครับ เดี๋ยวเรามาจุดแก๊สต้มกาแฟกันครับ โอเค เราต้มกาแฟกันแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นผมจะพยายามไม่ให้ เปลวไฟมันเกินจากตัวฐานขึ้นมานะครับ เพราะยังไงเราใส่ น้ำร้อนไปแล้วมันน่าจะเดือดเร็ว นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ กาแฟมาแล้วครับ กำลังมาเลย โอเค กาแฟมาแล้วครับ เสียงเดือดปุดๆเรามาแล้ว โอ้ โอเค เดี๋ยวรอมันเดือดสักครู่นะครับ หลังจากมันเดือดแล้วเราก็หรี่ไฟได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นจะมีให้มันมีแรงดันขึ้นมา โอ้หอมกรุ่นครับ หอมกรุ่นครับเช้านี้ รอสักครู่ครับ เดี๋ยวเรามาทานกาแฟกัน โอเค เราได้กาแฟแล้วนะครับ เช้านี้เรามีนมด้วยครับ โอ้ กาแฟฟองนมยามเช้าครับ สวยงามตามท้องเรื่อง โอเค ได้กาแฟแล้วครับ